น้องเพิ่งจะคิดเริ่มตอนประมาณสักป.5 เทอม2เองซึ่งมันก็น่าจะช้ากว่าน้องคนอื่นๆที่เขาเตรียมตัวกันมาก่อนแล้วล่ะพอน้องมาเห็นพวกเนื้อหาที่แบบคุณครูสอนนะน้องก็งงว่าเอ้ยเขาเรียนอะไรกันเพราะที่โรงเรียนน้องเขาก็จะเรียนแบบพื้นฐานทั่วๆไปพอมาเจอแบบเป็นข้อสอบเป็นอะไรที่ครูเขาอธิบายทั้งครูน้ำครูวรรณใจเนี่ยน้องเขาก็เลยแบบรู้ว่าคนอื่นเขารู้กันแล้วทำไมหนูยังไม่รู้
รู้สึกว่าไม่เข้าใจเนื้อหาที่เขาสอนค่ะเพราะว่ายังไม่เคยเรียนเลยหนูก็เลยลองเรียนดูเผื่อว่าหนูจะรู้เพิ่มขึ้นจากเดิม
ต้องเท้าความไปนิดนึงก่อนคือเอ๋ยเนี่ยเขาเรียนติวอยู่กับที่ชลบุรีอยู่แล้วล่ะค่ะเขาก็มีคุณครูติวทั้งวิทย์ทั้งคณิตด้วยความที่น้องมาติวช้าพอน้องเข้าไปติวกับเขาเนี่ยส่วนใหญ่คุณครูเขาจะลงโจทย์แล้วเขาก็จะลงแบบลงสูตรลงเทคนิคให้น้องเลยซึ่งน้องก็จำมาตามนั้นนะคะไม่ค่อยเข้าใจว่าที่มาที่ไปยังไงก็จะมาเฉลยตรงครูน้ำนี่แหละครูน้ำจะอธิบายที่มาที่ไปให้เขาถึงเขาเข้าใจว่าอ๋อมันคือมาจากแบบนี้มันเลยเหมือนขยายความรู้ของน้องออกไปอีก
หนูเข้าใจเนื้อหาขึ้นกว่าเดิมเข้าใจที่มาที่ไปค่ะว่าสูตรนี้มันมายังไงเพราะว่าครูที่ชลบุรีเขาก็จะสอนสูตรแล้วก็บอกว่าจำไปสอบได้เลยค่ะเพราะมันไม่มีเวลามาลงเนื้อหาแล้วค่ะหนูก็รู้สึกว่าดีขึ้นตัวเองรู้เนื้อหามากขึ้นก็มั่นใจมากขึ้น
แม่ว่าป.5 เนี่ยช้าสุดอะป.5 เริ่มได้แล้วนะแต่ถ้าบ้านไหนอยากจะเร็วกว่านั้นน้องเขาก็จะสบายขึ้นเพราะมันก็จะแบบเรื่อยๆได้มันก็ได้พักไปบ้างเรียนบ้างพักบ้างบ้านไหนมีเวลาป.4 ก็เริ่มได้น้องก็จะสบายหน่อยแต่ถ้าแบบคิดว่าป.4 กดดันลูกไปก็ป.5 แล้วกันป.5 ช้าสุดแล้วนะป.5 นี่เริ่มได้แล้วถ้าคิดจะต้องสอบ
หนูมองว่าอยากให้เรียน speed up ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดยังมีเวลา speed up หนูว่าเขาจะยังไม่เร็วเท่า sprint เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่า sprint ก็เริ่มจะเอา speed up มาใช้แล้วหนูก็เลยว่าเรียน speed up ดีกว่าค่ะแต่ถ้ามีเวลาก็อยาก sprint ด้วยก็ได้ก็ดีเหมือนกัน
Speed up อะเหมือนครูจะอธิบายค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่พอ sprint นี่เหมือนน้องเขาบอกแบบก็คือเป็นเหมือนเป็นคอร์สเร่งรัดอีกคอร์สหนึ่ง หายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะเพราะว่าเคี่ยวเข็นกันมาแล้วก็ยิ่งช่วงก่อนจะสอบ3-4 เดือนก่อนสอบเนี่ย
ไว้ไว้ก่อน
เวลาอ่านหนังสือเนี่ยอ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวสอบเสร็จค่อยไปเล่นเกม
ไว้ไว้ก่อน ไว้ไว้
พอช่วงใกล้สอบ3-4 เดือนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเขาท้อเขาเหนื่อยมาเฮ้อะมาอ่านอ่านก่อนสอบเสร็จแล้วค่อยไปเล่นเกมไปดู YouTube ก็ได้ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยหายเหนื่อยพอน้องเขาสอบได้สำเร็จของเขาตามที่เขาตั้งใจก็แม่ก็ดีใจมาก
ยิ่งเริ่มไวยิ่งได้เปรียบ
ลุยไปด้วยกัน
กับครูน้ำ
ครูวัน
Together